ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tstillper นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Ben10 Protector of Earth กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ใน EP ที่ 20 นะครับ ไกลเข้าไปทุกทีครับสำหรับซีรีส์ Ben 10 นะครับตอนนี้ มาแล้วครับตอนนี้ ก็เหมือนจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้ Ben 10 ก็ต้องมาลงมาสำรวจอีกเช่นเคยครับ มันจะตามพวกวิวแกตมาได้ทันหรือเปล่าเนี่ยพวกที่ ขโมยออมเมทิกนะครับ ขโมยเศษเสี้ยวของพลังของออมเมทิกจากเบนเทนไปนะครับ ตอนนี้ก็มีพวกหุ่นยนต์นินจามาเพียบจับมาเตะไม่ครับขว้างไปทีนึง จับมาก็โยนทิ้งไปครับ โยนทีนึงครับ จับมาโยนมา ต่อยทีนึงโอ้หมัดเดียวร่วงครับ พวกหุ่นยนต์นินจานี่ก็มาเยอะอยู่พอตัวเหมือนกัน จับคนฟากข้ามฟากเข้าไปตรงนี้ไม่จอดอีกหินมาโยนไม่โดน โยนเต็มหน้าครับโอ้โหหุ่นยนต์นินจานี่มาเพียบครับ พวกหุ่นยนต์นินจามาอีกแล้วครับโดนจัดการไปอีกเช่นเคย นี่โดดสับ กระโดดทุบพื้นครับ ทุบ จับพวกนี้มาก็โยนใส่ กระจกเหมือนเดิมครับ เต็มหน้าทีนึง โยนมาก็เอาหินโยนไปอีกครับ ไปต่อยไปทีนึง โยนกับพวกนี้ก็มาเรื่อยๆอยู่ เยอะยิ่งโห มาเยอะจริงๆครับ ยิบวัดยังไง ปล่อย ระเบิด ฉีดเพลิงเข้าไปครับ ฉีด ระเบิดทอร์นาโดตอนนี้ทอร์นาโดใส่หุ่นยนต์ ไม่แต่ว่ามันไม่ระเบิดเท่าไหร่ครับว่าต่อยที่นึงก็ร่วงครับ พวกหุ่นยนต์นี่มาเยอะ มาเรื่อยๆครับตอนนี้ ต่อยเข้ามาระเบิดเพลิง สนั่นจอครับมาประตูเปิดแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานลับอะไรบางอย่างของใครสักคนนะเป็นฐานลับนะครับของใครก็ไม่รู้นะ แต่ต้อง จัดการพวกนี้ก่อนนะครับ โอ้โหตรงนี้มาเจอไฟ เนี่ยมีเกียรติพลังให้เราเก็บด้วยแต่ว่าประตูยังไม่เปิดก็ต้องจัดการพวกนี้ให้เสร็จก่อนครับฉีดไปทีนึง ฉีดอีกทีนึงร่วงครับโอ้โหมีเจ้าพวกบินนี้อีกแล้วจับโยน เข้ามา แหม ตรงทอร์นาโดเพลิงอีกหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามันมีพวกนี้เยอะอยู่พอตัวระเบิดเพลิง แหมระเบิดเพลิงก็ไม่ค่อย ถูกเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับ ระเบิดเพลิงอีกทีนึงระเบิดเพลิงอีกทีนึง ไม่ร่วงครับเรียบร้อยโอ้ยไอ้นั่นก็หยุดโยนระเบิดมารัวๆเลย เตะทีนึง มันเป็นเกจพลังนะเก็บเกจพลังก่อนครับ ประตูยังไม่เปิดนะแสดงว่ามีพวกยังเหลืออยู่ตรงนี้อยู่อีก ตรงนั้นยังโยนระเบิดกันอยู่นี่เตะไปทีนึง โอ้โหมีอยู่เยอะมีอีกเยอะครับยังไม่หมดครับตอนนี้ ทอร์นาโดเพลิงยัดหน้าไปทีนึง ทอร์นาโดเพลิงรัวๆครับตอนนี้ เพราะว่าพวกนี้มันมีเยอะอยู่นะครับ ระเบิดเพลิงเข้าไปอีกทีนึง ไม่มีการตั้งการ์ดกันด้วยครับมันเริ่มฉลาดขึ้นเรื่อยๆนะครับพวก เจ้าเอเลี่ยนพวกนี้นะ ตอนนี้ก็เจอพลังเพลิงอีกทีนึงไม่ตั้งการ์ดกันอีกแล้วเตะหน้าอีกทีนึงร่วง ผ่านได้แล้วครับตอนนี้ ยังเดิน เก็บพวกนี้ก่อนครับ ข้ามมาตรงนี้ ข้ามมาก็เป็นอะไรสักอย่างเป็นพวก มาแล้วครับ ทอร์นาโดเพลิงยัดหน้าไปทีนึง ทอร์นาโดเพลิงอย่างนี้แล้วครับ ต่อยหน้าไปทีนึงต่อยเตะ ยังไงยังได้อยู่นะ ระเบิดเพลิงเข้าหน้าไปทีโอ้โห ระเบิดอีกแล้วครับระเบิดเพลิงทอร์นาโดเพลิง โอเคฮะยังได้อยู่นะ ตรงนี้ก็ต้องสู้กับพวกเอเลี่ยนในอีกนะเพราะว่าโดน ลุมอยู่เยอะอยู่พอตัว ยังระเบิดอีกทีนึงพวกหุ่นยนต์นินจานี่ก็มาโอ้โหมาแล้วครับไอ้เจ้านี่อีกแล้ว เป็นตัวที่รับมือยากจริงๆครับไอ้เจ้าเอเลี่ยนตัวใหม่เนี่ย พลังมันมหาศาลแต่ว่ามันติดอุปกรณ์ใหม่มาเป็น สนับมือหรือเปล่าครับนั่นน่ะเป็นเหมือนเป็นกรงเล็บอะไรสักอย่างนะเป็นเหล็กอะไรสักอย่างโอ้โหจี้มันหมุนได้ด้วยครับ เจอทอร์นาโดเพลิงแข่งกันไหมล่ะ มันซี โอ้มันต่อยเราทีนึงนี่เราร่วงเลยครับตอนนี้ แหมมันขยี้ด้วย ตอนแรกมันทุบไปตอนนี้มันเอาสว่านมาด้านพื้นด้วยครับ โอ้ยอีบัดโดนไปทีนึงเลือดครึ่งหลอดระเบิดเพลิงไปทีนึง ประตูเปิดแล้วครับตอนนี้ ขึ้นลิฟต์ มาโผล่ที่ตรงนี้ก็มี พวกนี้มาต้อนรับอีกแล้ว ไม่มีเจ้าพวกน่ารำคาญมาอีกแล้วครับ พ่นไฟ เรื่อยๆครับทอร์นาโดเพลิงยัดหน้าเรื่อยๆระเบิดเพลิงทอร์นาโดเพลิงยังได้ครับมาครับประตูเปิดเรารีบไปแล้วตอนนี้ มาเป็นทางนี้ มันพัดลมอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเราต้องโดดข้ามไปนะ เราต้องแปลงร่างเป็นเจ้าตัวพืชนะครับ ไม่ได้ครับ ตกลงมาก่อนแต่ว่าก็ยังได้อยู่นะแต่ว่า ก็ยังทำภารกิจต่อไปได้ครับ เอเลี่ยนนี่ก็มาเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ ไปหน้าล้อโดเพลิงยัดหน้าอย่างเดียวครับตอนนี้ เพราะว่าพวกนี้มันตะลุมบอลอย่างเดียวครับ ตอนนี้ระเบิดเพลิงทอร์นาโดเพลิงยัดหน้าไปทีนึง ระเบิดเนาะตอนนี้มีพวกนี้มาเยอะๆยังไม่ทันได้หายไปอีกยังไม่จบนะ พวกนี้ก็เผาอีกทีนึง เผาให้ยับเยินครับตอนนี้ระเบิดอีกทีนึงครับ ไปหน้าทีนึง เรียบร้อยหรือเปล่าครับ ตอนนี้มีหุ่นยนต์นะ ไปเตะหน้าทีนึง ยังได้อยู่ครับ มากันที่ด่านต่อไปครับไปนะตอนนี้ มันเป็นด่านโอ้ยเป็น อะไรเนี่ยเป็นเลเซอร์ครับ ต้องกดสวิตช์ให้เลเซอร์มันหายนะครับตอนนี้โอ้โหช็อตอีกเรื่อยๆครับตอนนี้ กดตรงนี้ เลเซอร์ก็จะปลด ยิงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลเซอร์ดับแล้วก็มายิงตรงนี้เรื่อยๆครับ ยิงตรงนี้อีกอ้าว ยิงอีกขั้นหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย โอ้ดูมันช็อตอยู่ครับต้องทำอะไรสักอย่างครับมันเป็น puzzle ครับนะครับตรงนี้นะ มีแล้ว เตะอีกทีนึงต้องต่อยอันนี้มา ก็กดตรงนี้ครับนายเลเซอร์หายแล้วตอนนี้ ไปดันไปเรื่อยๆตรงนี้มีหุ่นยนต์นินจามาอีกก็ระเบิดเพลิงทอร์นาโดยัดหน้าครับ โอ้โห ทอร์นาโด พ่นไฟเข้าไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ทอร์นาโดเพลิง ยัดหน้าเข้าไปอีกระเบิดอีกทีนึง โอ้โหรัวๆครับตอนนี้ เข้ามาที่ตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้ก็มีเอเลี่ยนอยู่เยอะแล้วก็ทอร์นาโดยัดหน้าอีกเข้าเรื่อยๆครับตอนนี้ เหมือนพวกนี้จะแพ้ท่านี้นะเพราะว่าใช้ท่านี้ทีไรนี่แล้วพวกมันหายไป 3-4 ตัวนะครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวได้อยู่ครับตอนนี้โอ้โหหลบมาต่อยหน้าระเบิดเพลิง ยัดเข้าไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ระเบิดยัดหน้าไปทีนึง แล้วทอร์นาโดโอ้โหไม่ใช่ทอร์นาโดครับลูกไม้ไฟดอกไม้ไฟครับ กระโดดขึ้นมายิงลูกไม้ไฟก็ ล่วงโอ้โหมีเจ้านี่มาอีกแล้ว โอ้ทอร์นาโดเพลิงยัดหน้าอีกทีนึง ทอร์นาโดเพลิงอย่างเดียวครับโดดขึ้นมายิงดอกไม้ไฟดงลงมาระเบิด สวยงามครับ ตรงนี้ก็เหลืออีก ตรงต่อไปเป็นเจ้าตัวนิ่มนะครับตัวลูกตัวเจ้าเนี่ยตัวนิ่มขึ้นมา กิ้งเข้าไปเลยครับตัวนี้ผ่านด่านเข้าไปเลยตรงนี้มีไม่เป็น โอ้มาอีกแล้วครับไอ้เจ้าตัวนี้อีกแล้วสู้ยากมากๆครับไอ้เจ้าตัวเนี้ย พลังมันดูในต่อยทีเดียวโอ้เจอทอร์นาโดเข้าไปมาโห ต่อยล่วงครับทอร์นาโดก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับ เรากำลังหมุนทอร์นาโดมันต่อยทีเดียวทอร์นาโดพังเลยครับตอนนี้ แต่งเอ็กซเรย์ครับเตะสวนหน้าที่ถีบหน้าไปลอยครับตอนเตะครับอีก โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยครับ มันเจอตัวนี้ก็จะแพ้ทางเอ็กซเรย์โอ้ยเอาสว่านมา สว่านจ่อพื้นทีเดียวเอ็กซเรย์เกือบตายครับ นี่จิ้งออกทีนึงก็จอดครับ เหมือนมีตรงนี้สวิตช์อะไรสักอย่างหนึ่งครับ ต้องกดสวิตช์เหมือนเราจะเจอ puzzle อีกแล้วนะครับตอนนี้ เราวิ่งดีๆฮะวิ่งหา กดสวิตช์โอ้โหกดสวิตช์ตรงนี้มันเป็น puzzle จริงด้วยครับเราต้องจัดการกับเราต้องกดสวิตช์นี่ทั้งหมดนะ เราต้องเอาหินโยนใส่สวิตช์นะครับโยนใส่ปุ่มตรงนั้นนะครับ โยนใส่ปุ่มนะครับโอ้ยยังไม่โดนอีก ตรงนี้ โอ้ยยังไม่ถูก โยนมาโอ้ยยังไม่ได้ครับ ต้องโยนใกล้ๆเนี่ยโดนแล้วครับตอนนี้เดินมาอีกอันนึง เดินมาอีกทีนึงก็ โยนอีกได้แล้วครับตอนนี้ ตรงนี้ได้แล้วนะตรงนี้นะอีกอันลูกนึงเย่ได้ละโอ้ยเกือบโดน สวิตช์หมด เริ่มบอลลงแล้วครับ เดินมาที่ลิฟต์ตรงนี้ต่อครับ ข้ามมามันมีไฟดับนะครับตอนนี้อยู่ดีก็ไฟดับนะ โอ้ตรงนี้ตกเหว โอ้ยต้องเดินระวังระวังหน่อยครับว่าตรงนี้มัน มีสามารถล่วงลงไปได้นะตรงนี้ เราต้องรอจังหวะให้มันหายไปนะครับ มาแล้วครับ ก็ตรงนี้ดึงเข้าสวิตช์ตรงนี้โอ้ยมันติด ดึงเข้ามาก็ติดอีกแล้วครับ เราต้องโดดข้ามไปตรงนี้แล้วก็ไปดันเข้ามานะ ดันเข้าไปตรงนี้แล้วก็ ปุ่มเด้งตรงนี้มันจะเด้งขึ้นนะครับให้เราไปสงสัยจะต้องกิ้งขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้โอ้เอเลี่ยนมาอีกแล้วครับตรงนี้ ทุบพื้นมาทีนึงต่อยหน้าสับเหยียบพื้นเข้ามาโอเคฮะ ตรงนี้โอ้โดดสับพื้นตรงนี้สับอีกทีนึง สับอีกทีนึงร่วงไหมสับอีกทีนึงพลังของโฟอาร์มนี่มหาศาลจริงๆครับ แต่ว่าสู้กับพวกที่อยู่บนอยู่พวกที่ลอยตัวอยู่ข้างบนเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันกับต่อยไม่โดนครับตอนนี้ พวกนี้ก็ตูอยากต่อยหน้ามันโอ้โหเอาทวันขวนหน้าไปทีนึงครับ พวกอันนี้ก็มาเยอะอยู่เหมือนกันโอ้หุ่นตะไลนี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้สว่าน จิ้มพื้นกันนะครับตอนนี้มันเอาอาวุธมาด้วยครับ สว่านอีกแล้วครับโอ้จิ้มโดนโฟอาร์มมาแล้วครับโฟอาร์มไม่น่ารอดครับตอนนี้ ต้องแปลงร่างเป็นตัวอื่นโอ้ยขายร่างก่อนครับตอนนี้เอาไม่ทิกหมด เอาไม่ทิกถึงขั้นหมดแล้วก็ต้อง รีบแปลงร่างครับตอนนี้ จับโยนข้างนอก โอ้สว่านขวนอีกแล้วมันเอาสว่านอีกแล้วครับ นี่ตรงนี้ไม่ค่อยดีซะโอ้โหสว่านเจอหินมาทุบหน้าทีนึงร้อนฮะ เจอหินทุบไปทีนึงร่วงนะครับตอนนี้เจ้าหุ่นยนต์ตัวนั้นนะ จะเอาสว่านมาโคอาร์มจับหินโยนสวนเข้าหน้าทีนึงก็ร่วงครับ แต่เอ็กซเรย์ครับต่อยหน้าทีนึง ถีบหน้าโอ้โหร่วงครับเจอท่าไม้ตาย เจอท่าไม้ตายของเอ็กซเรย์ทีเดียวก็ถึงกับร่วงครับ มีสวิตช์แล้วต้องกดสวิตช์ตรงนี้นะ มันกับให้ไฟตรงนี้ดับนะ ต้องไปกดอยู่ข้างบนต่อครับแปลงเป็นเจ้าตัวนิ่มนะครับ ต้องแปลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต้องดันหินนี่ใส่ที่ว่างที่ช่องว่างนี้มันเดิมครับ ตรงนี้ก็จะเด้งขึ้นมาครับตอนนี้ เราต้องวิ่งขึ้นไปอีกครับ วิ่งเป็นเจ้าตัวนิ่มนี่กลับขึ้นไปข้างบนนะครับ กิ่งขึ้นไปข้างบนมีอะไรครับ สวิตช์อีกอันหนึ่งสงสัยจะกดเพื่อที่จะดับไฟนะครับ สองอันนี้ดับหรือเปล่านะ ยังเหลืออันนึงครับ แปลงมันจะพืชหรือเปล่า แปลงมันจะพืชโหนตุ่มนี้ไปนะครับ ต้องกะระยะดีๆครับต้องให้มันโอ้ยเกือบแล้วครับตอนนี้เห็นหน้ามีดีนะมันถึงพื้นก่อนนะ แหวงขึ้นมาข้างบนอีกครับไต่ใหม่ครับ ไต่ขึ้นมาข้างบน ละกะจังหวะดีๆครับ ต้องให้มันขึ้นไปข้างบนครับได้แล้วครับขึ้นมาข้างบนนี้ ก็เจอกับเจ้าตัวนี้เจ้าตัวหุ่นยนต์นี่มันเดิมครับต้องช็อตครับเครื่อง มันมาเยอะๆไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆครับพวกนี้มาแล้วทุบพื้นลาวาทะลุอีกแล้วเจอ คาราเต้คิกเข้าไป คาราเต้คิกเข้าไปยังไง ร่วงไม่ร่วงเตะหน้านี่โอ้โหสนั่นจอครับตอนนี้ มาอีกแล้วครับมาไม่หยุดไม่หย่อนครับเจ้าพืชนี่ก็ยังได้อยู่ครับตอนนี้ มาโอ้โดนสว่านมันเอาสว่านมาด้วยครับตอนนี้ไม่ค่อย work แล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วครับ เอาสว่านมาด้วยอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แปลงเอ็กซเรย์ครับโอ้โหเอ็กซเรย์ก็โดนสว่านแต่ว่าเตะใช้ทายไม่ตายเตะย้อนหน้ามาโดนสว่านเจาะ โอ้โห โอ้โดนลุมชิบหายนะครับตอนนี้โอ้โหเละตอนนี้โดนจำอยู่มุมกิ้งมาครับเบนเทนกิ้งมา ต้องกันก่อนครับตอนนี้ แปลงเอ็กซเรย์ครับ เตะเข้ายอดหน้าหมุนเตะเข้ายอดหน้าอีกทีนึง เตะเข้ายอดหน้าอีกทีนึงทอร์นาโดแดนโอ้โหยังดีอยู่ครับมานะครับ เข้ามาตรงนี้กดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ให้ไฟตรงนี้มันดับนะ มาแล้วก็มันจะผ่านตรงไปผ่านตรงไฟนี้ไปได้แล้วนะครับ โดดมาอุ้ยยังไงโอ้ยจอดนะตอนโอ้มานะ เห็นนะมัน save ให้อยู่ครับตรงนี้ เดินตรงมาเดินมาตรงนี้นะครับไฟไม่มีนะครับ เดินผ่านข้ามมาทางนี้ มันเป็นอะไรสักอย่างมันเป็น สะพานเหล็กนะครับ ตรงนี้ โอ้โหเจ้าไซบอร์กอวกาศครับมาอีกแล้วครับ แหมเป็นสงสัยเป็นพวกลูกน้องของวิวเกตแน่ๆนะครับตรงนี้ นินจารับจ้างหรือเปล่านะไม่ใช่ไม่เป็นไซบอร์กอวกาศนะครับ ต้องเจอโฟอาร์มครับไซบอร์กเจอหินกันมาทีนึงต่อยโดนไหมเจอหิน ทุบไปทีนึงไม่โดนครับ เจอหมัดสวนต่อยเตะสวนขึ้นมาโอ้บินการบินขึ้นฟ้า โออาร์มโดดขึ้นไปต่อ ตบหน้าที่ข้างบนต่อยหน้าข้างบนครับ ฟออาร์มจับหินอย่างเดียวครับตอนนี้โอ้โดนเจอพลังแหมมีพลัง แผ่ด้วย มีพลังแผ่ด้วยก็โดดซับพื้นครับตอนนี้ฟออาร์มไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ แปลเอ็กซเรย์ครับ ทอร์นาโดพุดพุดไม่ได้ครับไม่ได้ อยู่ท่าทอร์นาโด dance ทอร์นาโด เตะเตะเตะ dance เตะเตะยังหลบได้ด้วยครับเตะตรงนี้ โอ้โหโดนยิงโอ้จอดเบนเทนสันหลบมา เกือบจอดเอ้ยมีระเบิดด้วย ยังไงครับเบนเทนสันต้องรอให้เกียรติพลังเต็มครับเหมือนเจ้าตัวนี้จะแพ้เอ็กซ์มันตัวไซบอร์กอวกาศนี่จะแพ้ตัวเอ็กซ์เลสนะ เตะขึ้นมา ตัวรัวรัว แม่เจ้าตัวนี้ก็เก่งอยู่พอสมควรเหมือนกัน เจอพลังนี้ก็แล้วนะโอ้ มันมีพลังอะไรที่ เยอะกว่าแต่ว่าเบนเทนเราเร็วกว่านะตัวเอ็กซ์เลสนี่เร็วใช้ได้ทอนโดติด combo ครับโอ้ย โดนพลังสกัดไม่แล้ว เตะหน้าเข้ามาที่เตะไปทีนึงร่วงครับโอ้โห จอดครับเจอเท้าเอ็กซ์เลสขวนหน้าไปทีนึงถึงกับน็อกครับ แหมนินจาอวกาศนะครับไซบอร์กอวกาศนะครับตอนนี้ก็โดนเบนเทนเตะร่วงไปทีนึงครับ มาตรงนี้มันมีอะไรสักอย่างครับมาแล้วครับขี่ตะลุยอวกาศใช่ไหมโอ้โห รถของเทนนิสันนี่รถของปู่ของเทนปู่รถปู่ของเบนเทนนี่ถือว่าสารพัดประโยชน์ครับนี่ลอยฟ้าได้ด้วย สำหรับ EP ที่ 20 นี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่อยากดู EP ที่ 21 ก็สามารถติดตามรับชมกันได้ครับ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น